สวัสดีผู้ติดตาม YouTube Channel ของสำนักข่าว ไอ.เอ็น.เอ็น นะคะ ขณะนี้นะคะดิฉันพาคุณผู้ชมมารับชมภาพบรรยากาศนะคะที่จังหวัดระนองนะคะ ซึ่ง ในช่วงวันที่ 22 และ 23 มกราคมนี้นะคะ ทางนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีก็จะมีการลงพื้นที่ โดยในวันที่ 22 มกราคมนะคะ ก็คือในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะมีการลงพื้นที่ของรัฐมนตรี รวมถึงนายกรัฐมนตรีนะคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ที่มีการเดินทางลงพื้นที่จังหวัดระนอง ประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ครั้งที่ 1 2567 นะที่จังหวัดระนอง โดยในวันพรุ่งนี้นะทางนายกรัฐมนตรีก็จะมีการลงพื้นที่นะคะ หลายที่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ศาลหลักเมืองจังหวัดระนองนะคะ โดยทางนายกรัฐมนตรีก็จะมีการสักการะศาลหลักเมืองระนองและอนุสาวรีย์พระยาดำรงสุจริต มหิศรภักดีนะคะ หรือคอซูเจียงนะคะ ที่ศาลหลักเมืองระนองนะคะ แล้วก็จะมีการติดตามนะคะ ประเด็นการค้าผ่านแดน แรงงานข้ามชาติ พิธีการ ศุลกากร และประมงนะคะ รวมถึงจะมีการพบปะกับผู้แทนชาวประมงในการแก้ไขปัญหา IUU นะคะ ที่ท่าเรือระนอง ท่าเรือเกาะ2นะคะ อำเภอเมืองระนอง จังหวัดระนอง นอกจากนี้นะคะ ก็จะมีการเดินทางนะคะ ไปยังอุทยานแห่งชาติแหลมสนนะ ตำบลม่วงกลวง อำเภอกะเปอร์นะคะ จังหวัดระนอง โดยจะติดตามพื้นที่โครงการสะพานเศรษฐกิจเชื่อมฝั่งทะเลอ่าวไทยอันดามันนะคะ หรือแลนด์บริดจ์นะคะ ที่เป็นโครงการที่ทางนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็มีการผลักดันนะคะ ที่จะทำโครงการนี้นะคะ ซึ่งจะเป็น ทางเชื่อมการค้านะคะ ที่จังหวัดชุมพรและระนองนะคะ ที่อุทยานแห่งชาติแหลมสน โดยในวันพรุ่งนี้นะทางนายกรัฐมนตรีก็จะมีการลงพื้นที่พร้อมคณะบางส่วนนะคะ แล้วก็จะมีการเดินทางไปยังบ่อน้ำแร่ร้อนรักษาวารินนะ ตำบลบางริ้น อำเภอเมืองระนองนะคะ ซึ่งโครงการแลนด์บริดจ์นี้นะคะ อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นข่าวกันมาตลอดนะคะ ในเรื่องของการผลักดันโครงการแลนด์บริดจ์นะคะ ในพื้นที่จังหวัดระนอง โดยในวันพรุ่งนี้นะทางนายกรัฐมนตรีและคณะก็จะมีการลงพื้นที่นะคะ ส่วนที่ดิฉันนะคะ ได้ยืนอยู่ขณะนี้ก็จะเป็นศาลากลางนะคะ จังหวัด ศูนย์การประชุมนะคะ คอซูเจียงนะคะ ซึ่งเป็นศูนย์การประชุมที่จะใช้การประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรนะคะ หรือครม.สัญจรอย่างเป็นทางการครั้งแรกนะคะ ที่ จังหวัดระนองในปี 2567 นะคะ ซึ่งบรรยากาศขณะนี้นะคะ ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการ มาเตรียมสถานที่ต่างๆนะคะ เตรียมรอการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ ซึ่งเราก็จะให้เก็บบรรยากาศอยู่ได้บริเวณภายนอกนะคะ ซึ่งบริเวณโดยรอบนะคะ ก็จะมีทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะ เริ่มเดินทางมา จัดเตรียมสถานที่นะคะ ซึ่งการประชุมนะก็จะเกิดขึ้นใน วันอังคารที่ 23 มกราคมนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นการประชุมครม.สัญจรครั้งแรกในปี 2567 นะคะ เริ่มปีใหม่ที่จะมีการประชุมนะคะกันที่จังหวัดระนอง โดยทางนายกรัฐมนตรีนะคะที่มีการเดินทางมาที่จังหวัดระนองในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นการ มาประชุมนะคะในพื้นที่เมืองรองนะคะ แล้วก็จะมีการ ผลักดันนะคะในเรื่องของประเด็นแลนบริดจ์นะคะ ซึ่ง จะเป็นโครงการขนาดใหญ่นะคะที่จะเป็นการพัฒนาสะพานข้ามทะเลเชื่อมทะเลอันดามันนะคะ แล้วก็พื้นที่อ่าวไทยในจังหวัดระนองแล้วก็ชุมพรนะคะ เพื่อทำให้ประเทศไทยนะคะกลายเป็นศูนย์กลางนะคะการค้าและการคมนาคมขนส่งนะคะ โดยมีเป้าหมายในการแก้ไขปัญหาความแออัดของช่องแคบมะละกานะคะ จะเป็นการลดเวลาการเดินทางรวมถึงลดต้นทุนนะโดยเฉลี่ยได้ถึง 15% ซึ่งโครงการแลนด์บริดจ์นะคะก็มีเป้าหมายที่จะช่วยสร้างงานให้คนในพื้นที่ รวมถึงจะช่วยกระตุ้น GDP ของประเทศอีกด้วยนะคะ ซึ่งโครงการแลนด์บริดจ์นี้นะคะจะมีมูลค่าการลงทุนสูงถึง 1 ล้านล้านบาทนะคะ ซึ่งจะถูกใช้ในการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึก การพัฒนาพื้นที่ และการสร้างระบบขนส่งนะคะ โดย ทางรัฐบาลจะมีการเดินหน้านะคะนำเสนอโครงการนี้ให้กับนักลงทุนต่างชาติมาร่วมลงทุน แล้วก็คาดว่า จะสามารถเปิดให้บริการได้นะคะในปี 2572 นะคะ โดยโครงการแลนด์บริดจ์นี้นะคะ ทางนายกรัฐมนตรีนะคะก็มีการให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ด้วยนะคะว่า มีมหาเศรษฐีนะคะอินเดียที่จะมีการสนใจที่จะมาร่วมการลงทุนนะคะ ในโครงการนี้ด้วยนะคะ ซึ่งในครั้งนี้ที่มีการลงพื้นที่มานะคะ ก็จะเป็นการประชุมแล้วก็ติดตามในเรื่องของโครงการแลนด์บริดจ์ โดยในส่วนของการให้สัมภาษณ์ของทางนายกรัฐมนตรีนะคะ ที่ระหว่างเดินทางกลับมาจากจังหวัดเชียงใหม่หลังจากลงพื้นที่นะคะ ดูเรื่องของโครงการพระราชดำริเมื่อช่วงวันก่อนที่ผ่านมานะคะโดยทางนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการให้สัมภาษณ์นะคะถึงวัตถุประสงค์ในการเลือกจังหวัดระนองเป็นพื้นที่การประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่อย่างเป็นทางการครั้งที่2ว่าครม.สัญจรนัดแรกนะคะมีการเดินทางไปพื้นที่ภาคอีสานที่จังหวัดหนองบัวลำพูครั้งนี้ก็เป็นภาคใต้นะคะที่จังหวัดระนองครั้งต่อไปก็จะเป็นภาคเหนือสลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะซึ่งจะมีการดูแลให้ทั่วถึงเพื่อรับฟังปัญหาและพร้อมชี้แจงถึงโอกาสที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะคะส่วนจะมีโอกาสพูดคุยกับประชาชนเกี่ยวกับโครงการแลนด์บริดจ์หรือไม่นะคะเนื่องจากมีประชาชนบางส่วนในพื้นที่นะคะก็ไม่เห็นด้วยนะคะกับในโครงการแลนด์บริดจ์ที่จะมีการทำโครงการนี้ขึ้นนะคะทางนายกรัฐมนตรีก็กล่าวสั้นๆนะคะว่าน่าจะมีการ ได้พูดคุยกับประชาชนนะเกี่ยวกับโครงการนี้ด้วยนะคะ ส่วนจะชี้แจงอย่างไรกับกลุ่มที่คัดค้านโครงการแลนด์บริดจ์นะคะทางนายกรัฐมนตรีก็มีการระบุนะคะว่าก็ต้องมีการชี้แจงนะคะชี้แจงตลอดเมื่อลงพื้นที่ ก็มีคนมาร้องเรียนขอใช้คำว่าร้องเรียนทุกเรื่องอยู่แล้วนะคะซึ่งรัฐบาลก็มีหน้าที่ต้องรับฟังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาพืชผลหรือเรื่องอื่นนะคะก็ต้องรับฟังอยู่แล้วยืนยันนะคะว่าโครงการแลนด์บริดจ์จะทำให้เกิดประโยชน์ก็ต้องไปพูดคุยนะคะคิดว่า ยังทำได้อีกในแง่ของการสื่อสารและรับฟังความคิดเห็นนะคะ สำหรับที่มีการมองกันว่ารัฐบาลพยายามสร้างความเชื่อมั่นให้กับต่างชาติแต่กับในคนพื้นที่นะคะการสร้างความเชื่อมั่นค่อนข้างน้อยทางนายกรัฐมนตรีก็ระบุนะคะว่าก็มีการรับฟังนะคะแล้วก็เห็นอยู่ว่าเมื่อวานที่ตนเดินทางกลับถึงกรุงเทพนะคะหลังจากไปปฏิบัติงานที่เมืองดาวอสนะคะ สมาพันธรัฐสวิสก็เดินทางกลับมาถึงกรุงเทพนะ 10:30 น.ในช่วงเช้าวันศุกร์จากนั้นในช่วง 20 นาฬิกาของวันศุกร์นะคะก็มีการเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะดังนั้นการลงพื้นที่และการให้ความสำคัญกับประชาชนในพื้นที่ก็ถือว่าเป็นการให้ความสำคัญสูงสุดนะคะ โดยในวันพรุ่งนี้ทางนายกรัฐมนตรีก็จะมีการเดินทางมาที่จังหวัดระนองนะคะถึงช่วงประมาณ 10 นาฬิกาแล้วก็จะมีการลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะคะ รวมถึงอีกทั้งยังมีการตารางนะเดินทางไปอีกหลายจังหวัดไม่ต้องห่วงเรื่องนี้นะคะก็ถือว่าให้ความสำคัญอย่างมากนะคะ โดยเรื่องของแลนด์บริดจ์นะคะก็ยังต้องติดตามนะคะเนื่องจากทางนายกรัฐมนตรีก็ มีการ เปิดเผยนะคะว่าจะเดินหน้า โครงการแลนด์บริดจ์ต่อนะคะ แล้วก็มี หลังจากที่มีการเดินทางไปที่ดาวอสนะคะที่มีการประชุม WEF ที่มีการเดินทางไปตั้งแต่วันที่ 25-29 มกราคมที่ผ่านมานะคะก็มีการระบุนะคะว่า โครงการแลนด์บริดจ์นะคะก็มีกลุ่มทุนดูไบให้ความสนใจนะคะเพราะมีการบริหารท่าเรือแหลมฉบังอยู่แล้วโดย หลังจากนี้นะคะก็จะมีการเชิญ CEO ของ Dubai Port World นะคะหรือ DP World มาพูดคุยที่ประเทศไทยในเดือนหน้าโดยมีการมอบหมายให้กระทรวงคมนาคมเป็นเจ้าภาพนะคะก็คือทางคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวง คมนาคมนะคะที่เป็นเจ้าภาพในการดูแลเรื่องนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะทางนายกรัฐมนตรีก็มีการระบุนะคะว่าได้มีการพบกับมิสเตอร์ กัวดัมอัทานีนะคะที่เป็นมหาเศรษฐี อันดับต้นๆนะคะของโลกและบริหารหลายสนามบินในอินเดียโดยเฉพาะเมืองรองก็ถือว่าโชคดีที่ได้เจอนะคะเพราะเมืองรองของเขานะคะก็อยากเข้ามาไทยมากขึ้นซึ่งทางนายกรัฐมนตรีได้ตอกย้ำนะอยากให้คนของเขาเดินทางเข้ามาในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งนายกัวทามาดานีก็ตอบรับจะไปพูดคุยให้นะคะรวมถึงสนใจในเรื่องของโครงการแลนด์บริดจ์ด้วยนะคะเพราะ ทางเขานะคะก็ได้ทำโลจิสติกในอินเดียจะเป็นการช่วยต่อจิ๊กซอว์ให้เห็นภาพได้มากขึ้นนะคะซึ่งทางนายกรัฐมนตรีก็มีการยืนยันนะคะว่าจะเดินหน้าโครงการแลนด์บริดจ์ต่อนะคะแม้จะมีหลายฝ่ายออกมาคัดค้านว่าไม่คุ้มค่าการลงทุนและมองว่าเป็นธรรมดานะเมื่อจะดำเนินการสิ่งใดย่อมต้องมีทั้งฝ่ายเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยรวมทั้งให้ข้อคิดและเตือนสติกับรัฐบาลนะคะ ซึ่งทางนายกรัฐมนตรีนะคะก็จะมีการลงพื้นที่ซึ่งตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้นะคะดิฉันก็จะพาคุณผู้ชมนะคะเกาะติดเก็บภาพบรรยากาศทางนายกรัฐมนตรีที่จะมาลงพื้นที่จังหวัดระนองด้วยนะคะและส่วนนี้นะคะที่เป็นหอประชุมนะคะจังหวัดระนองแห่งนี้นะคะก็จะเป็นการจัดนะคะ การประชุมครม.สัญจรครั้งที่2นะคะของ ทางนายกเศรษฐานะคะที่จะมีการลงพื้นที่นะคะ ติดตามโครงการแลนด์บริดจ์นะคะรวมถึงปัญหาพื้นที่ต่างๆในพื้นที่นะคะซึ่งบรรยากาศขณะนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะคะของทางเจ้าหน้าที่ในส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะก็ได้มีการเดินทางมาจัดเตรียมสถานที่นะที่จะเกิดการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรนะคะหรือครม.สัญจรในวันอังคารที่ 23 มกราคมนี้ค่ะซึ่งดิฉันก็จะพาคุณผู้ชมนะรับชมภาพบรรยากาศกันยาวๆนะคะในวันการลงพื้นที่รวมถึงวันประชุมคณะรัฐมนตรีของทางนายกรัฐมนตรีเศรษฐานะคะคุณผู้ชมสามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์ YouTube Channel ของสำนักข่าว INN ได้นะคะดิฉันณณภัทร พงศ์สุภาจินภาก็ต้องขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ